บีมกวีจะมาพบกับแฟนละครช่องเจ็ดสีอีกครั้ง ในละครเรื่องใหม่คู่ปั่นคู่ป่วนค่ะ จากนั้นไปพบกับมอสปฏิภาณและชมพู่อารยา ในเบื้องหลังละครแสงดาวแห่งหัวใจค่ะ
ในละครคู่ปั่นคู่ป่วน ผู้ชมจะได้พบกับบีมกวีตันจรารักษ์ในบทสมคิดเซลแมนจอมกะล่อนที่พ่อยกคาเฟ่มรดกชิ้นสุดท้ายให้หนุ่มคนนี้เข้ามาดูแลกิจการ เรื่องนี้บีมได้สวมมาเจ้าของคาเฟ่ทั้งที แววมาว่าเรื่องมุกตลกเรื่องแต่งตัวก็ต้องร่วมสมัยนิดนึงค่ะ
ในฉากเปิดตัวตอนแรกๆเนี่ยก็คือเป็นเหมือนพนักงานเซลแมนซึ่งพยายามหลอกขายสินค้าซึ่งไม่มีคุณภาพให้กับลูกค้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดูแต่งตัวเนี่ยครับแต่งตัวเป็นเสี่ยพอรู้ว่าแบบว่าเป็นเจ้าของคาเฟ่แล้วก็แต่งตัวเป็นเสี่ยผมแล้วก็ด้วย character ของสมคิดเนี่ยเขาเป็นคนกะล่อนเพราะฉะนั้นการแสดงออกอะไรมันจะใหญ่ๆบทส่วนใหญ่เนี่ยหรือว่ามุกตลกที่สอดแทรกเข้ามาก็เป็นคล้ายๆกับมุกที่เขาใช้ในคาเฟ่ค่อนข้างเยอะครับก็คิดว่าน่าจะถูกใจพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนนะครับ
คู่ปั่นคู่ป่วนเตรียมลงจอให้ชมกันเร็วๆนี้นะคะ ต้นรักของไทม์และนภัสสรกำลังเติบโตเต็มที่ในแสงดาวแห่งหัวใจ ฉากนี้ทั้งคู่มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ เหมือนคู่รักคู่อื่นทั้งที ก็มีเหตุให้ความหวานต้องหยุด เพราะอาการป่วยของไทม์ที่นับวันจะยิ่งรุนแรงยิ่งขึ้นค่ะ
ช่วยกันทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะในบ้านแบบ ทำกับข้าวทำสวนทำแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นช่วงเวลาที่แบบทำกับน้าสอนอะไรเงี้ยเขาก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนได้ คล้ายๆกึ่งๆว่าได้ใช้ชีวิตคู่อะไรเงี้ยได้อยู่ด้วยกันที่เกาะอะไรเงี้ยแต่คือจริงๆก็คือทำเพราะว่าเป็นช่วงที่เขาแบบไม่สบายแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เก็บอาการไว้ไม่ให้เรารู้อะไรเงี้ยก็เก็บจนในที่สุดอะเราก็ไปแอบรู้อะไรเงี้ยค่ะ
ทั้งคู่จะฝ่าฟันอุปสรรคความรักนี้ได้อย่างไร ติดตามในแสงดาวแห่งหัวใจทุกคืนวันจันทร์และอังคารค่ะ